Tenet
แล้วทำไมเราต้องมาดูโรง
Tenet
IMAX คะ
ว่ามันมีระบบฉายแบบ เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะ ที่นี่ที่เดียวที่ IMAX Siamparagon
บวกกับความ IMAX เข้าไปอีก
อลังการเวอร์วัง
ทะลุจอไปเลย
ทะลุให้ตาแตกให้เห็นแบบขนหน้าแข้งสิวของโรเบิร์ตแพทริสัน
<laughs> อุ้ย
รู้หรือเปล่าว่ามีโรเบิร์ตในเรื่องนี้
ไม่รู้
สุดหล่อของเรานะ
เราไม่รู้อะไรเลย
อ๋อลืมบอกไป Tenet กำกับโดยคริสโตเฟอร์ Nolan นะ
โอ้ยเขาก็เป็นแฟนล่ะ
ใช่
ทุกคนกว่าจะได้ตั๋ววันนี้นะ คือความยากลำบากมาก
ลุ้นมากๆแต่ก็
ความอยากดูต้องได้ดูของผู้ชายคนนี้
ใช่ เรา
ถ้าใครที่จะมาดูเนาะต้องจองหน่อยเพราะว่าอันนี้มัน iMax นี่มันเต็มถึงเมื่อไหร่นะพี่โอม
จริง ๆ อ่ะ มันเต็มจนถึงอาทิตย์หน้าไปแล้ว
เต็มทุกวัน
ใช่
ด้วยความที่ที่นั่งมันน้อยด้วยมั้งเนาะเพราะว่ามันแบบ
ใช่มันจำกัดที่นั่งมาก ๆ มันแบบที่นั่งคู่เว้นคู่นะ มันยังโควิดอยู่
ก็เป็นมาตรการของโรงภาพยนตร์
ทาง ใช่ ซึ่งช่วย ๆ เขากันเถอะ เรามาดูหนังช่วยเขากัน บาทนะ IMAX
โอ้เรายัง เรายังไม่ได้ซื้อป๊อปคอร์น
มันตาโตอะไรขนาดนั้นเนาะ
ป๊อปคอร์น
ไม่ได้อยากมาดูหนังใช่ไหม
อยากมากินป๊อปคอร์นรส sea salt นะ
ไม่แบ่งเลยเหรอ
แม่แบ่ง เราจะดูรู้เรื่องไหม
ถามว่าจำเป็นต้องดูรู้เรื่องไหมดีกว่า ดูหลังจะออกลงมาจะได้รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง จะงงงวย จะหน้าเอ๋อหรือแบบ อืม เดี๋ยวรู้กัน
ทำไมแก้มหนูเยอะจังอ่ะ
โอ้ย บาย
อืม
Two thousand years later.
กลับไปคุยที่บ้าน นี่มันคือความบ้าคลั่ง ค่อยกลับไปคุยที่บ้าน กูยืนขนลุกอยู่เนี่ย
นี่คือสีหน้า
นี่กูย้อนเวลาหรือเปล่า
ของคนที่ดู
นี่กูย้อนเวลาหรือเปล่า
เดี๋ยว อย่า
ย้อนเวลาหรือเปล่า นี่กูย้อนเวลาหรือเปล่า กูต้องเดินถอยหลังแล้ว
ที่เราเราต้องเดินถอยหลัง เดินถอยหลัง
ต้องเดินถอยหลังไหม เจ็ดสิบมิลเจ๋งจริงๆนะเพื่อน โอเค ไปละ
ถอยหลัง
<laughs>
โอเคแล้วก็มาถึง <laughs> เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Tenet นะ แล้วก็ความรู้สึกหลังจากดูเรื่อง
ใช่
Tenet ไปแล้ว เดี๋ยวมาถามก่อนว่า Tenet เนี่ยสรุป มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ หลายๆคนนี่พยายามวิเคราะห์มากหลังจากดู trailer ไป
จริง Tenet มันคือการปฏิบัติการเพื่อยับยั้งสงครามโลกครั้งที่สามที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นแหละ อืม
นิวเคลียร์เหรอ ฮะ อ๋อ Reverse ต้องย้อนนิดนึง นิวเคลียร์เหรอ
แย่กว่านั้น
Something worse.
อ๋อ แย่กว่านั้นอ่ะอะไรนี้ต่อ
<laughs> เป็นหนังที่กำกับโดยคริสโตเฟอร์ Nolan นะ เรื่องย่อก็คือพระเอกอ่ะก็ได้รับเข้ามาอยู่ในหน่วยงานหน่วย Tenet เนี่ยก็คือเพื่อยับยั้งสงครามโลกครั้งที่สามพระเอกก็ไปเรียนรู้ว่าไอ้สงครามโลกเนี่ยมันเกิดจากอะไรอะไรโดยที่มีตัวเสริมก็คือนิวนิวก็คือโรเบิร์ตแพตติสันมาช่วยทั้งเรื่องเลย
หล่อมา
หล่อหล่อมากหล่อมาก
ก ซึ่งปฏิบัติการทั้งหมดน่ะคร่าวๆแล้วก็ทำให้พระเอกต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเวลา
อืม
แล้วก็ทำให้คนพบว่าจริงๆแล้วอะบนโลกเนี้ยมันไม่ได้มีห้วงเวลาการเดินหน้าเพียงแค่อย่างเดียว มันยังมีคนที่แอบโกงเวลาอยู่ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีตัวแปรอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น item ที่พระเอกจะต้องไปช่วงชิงมาให้ได้มันก็จะเป็นเรื่องของ
ใช่
mission มีความเป็นสายลับ มีความแบบชิงไหวชิงพริบ
อืม อืมใช่
มีคิวบูที่
จริงสมจริง
สมจริงและตื่น
เหนือจินตนาการ
ตื่นตาตื่นใจเพราะไอ้ความ reverse ที่มันเอาเข้ามาบวกเข้าไปนี่แหละ
ใช่ ใช่ จริงๆต้องบอกว่ามันตื่นตาตื่นใจเพราะว่ามันเป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนก็เลยรู้สึกมันแปลกกับมันแล้วเราไม่เคยรู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม รู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่ดู
หลังจากที่ดูไม่เท่าไหร่ระหว่างดูดีกว่า
เออ
คือตอนก่อนที่จะเข้าไปดูก็ตื่นเต้นแล้วใช่ป่ะระหว่างไปดูนี่คือแบบ
เออ
เหมือนมีคำถามเกิดขึ้นมากมายว่าโหมันทำได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นอะไรแต่ไม่ใช่ว่าตามเรื่องไม่ทันนะคือเราอะตามเรื่องทันแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคือเหตุการณ์แบบนี้คิดได้ยังไงแล้วมันจะโหอยู่ตลอดเวลามันเร็วมันเร็ว
มันเป็นการเล่าเรื่องที่เร็วมากเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะต้องแบบสามชั่วโมงแน่ๆเลยอะ
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ในความรู้สึกคือมันเป็นอีกขั้นของหนังไซลับหนังไซไฟแล้วมันก็เป็นอีกขั้นของหนังบูอะเป็นอีกขั้นของของสาม category นั้นเลยอะเพราะไอ้จุดจุดเดียวคือการ reverse อะ
อืมจริงจริง
เพราะมันเอา activity ของการ reverse อะมาใส่ในในทุกๆอย่างอะ
อืม คือถ้าพูดแบบเปรียบเทียบกับหนังเรื่องอื่นๆใช่ป่ะมันก็เหมือนเอาหนังหลายๆเรื่องมายำแต่เป็นวิธีที่ยำแบบใหม่มันเหมือนเอาใช่มันเหมือนเอา
ยำย้อนกลับ
Edgeoftomorrow นะของที่ทอมครูซเนี่ย
อ่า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 
ที่แบบตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดอ่ะมาใช้วิธีการรีใหม่กับ Avengerendgame ใช่ป่ะที่แต่ง
อ่าอ่าอ่า อ่า
Parallel World
อ่าอ่าอ่าที่เอาเรื่องของเวลามาเล่น
ใช่ป่ะ ใช่ใช่แต่ว่าใช้วิธีไม่เหมือนกันแต่คำพูดอะคล้ายๆกัน
อือหือ
แล้วก็วิธีผลลัพธ์มันจะต่างกันมาก
อืม อืมอืมอืม
อืมมันจะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีแบบอะไรนะหลักเหตุผลความขัดยงขัดแย้งอะไรมาขัดมากเท่าไหร่
ไม่มีอดีตนำไปสู่ปัจจุบันอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่มีไม่มีไม่มีการแบบแตกแขนงทำวงทำลาย
ไม่มี ไม่มี
ไม่อืมเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นหนังที่แบบ
อืม
เหนือกระบวนการหนังทั้งปวง
ในฐานะของคนที่ไม่ได้เป็นแฟนตัวยงของโนแลน
Nolan ใช่ไหมอืม
แล้วก็ไม่ได้เป็นสายที่แบบจะต้องดูหนังที่มันมีกฎเกณฑ์และทฤษฎีใดๆ
อืมอืมอืม
เยอะๆอ่ะ
อืม
เอาแบบพื้นๆเลยนะความรู้สึก
เข้าใจไหม
ว่าว่ามันไม่จำเป็นต้องเข้าใจนะตอนนั้นอะเพราะหนังเรื่องนี้นะทุกคนใจเย็นๆก่อนถ้าดูแล้วแบบรู้สึกว่ามันเร็วมากและไม่เข้าใจอะไรเลยอะ
อืม อืม อืม
จิตใจอย่าเพิ่งวอกแวกจงมีสติ
อืมอืม
แล้วเราตามหนังไปเรื่อยๆอะ
อืม
เราจะสัมผัสได้เองว่าอ้าว Nolan เฉลยให้หมดเลยสิ่งที่เราเคยตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมวะเฮ้ยทำไมต้องทำแบบนี้เอ้ยมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะสุดท้ายอะหนังมันค่อยๆพาเราไปแล้วพยายามพาเรา
ใช่ อืม
reverse กลับมาที่จุดจุดแรกและอธิบายสิ่งนั้นเสมอ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้อง panic แล้วก็ไม่ต้องตกใจว่าแบบทำไมมันตัดเร็วจัง
การอ่านตามซับไม่ทันกลัวแปลไม่ทันจำชื่อตัวละครไม่ทันอ่ะไม่ใช่เรื่องสำคัญในหนังเรื่องนี้
อืมอืมอืม อ่าฮะ
ไม่ใช่ point เลย
เออแล้วก็มีอีกความรู้สึกหนึ่งคือรู้สึกว่า มันตัดเร็วมากๆ
อืม
จำชื่อตัวละครก็ไม่ได้ แต่ก็จำหน้าได้นะ ซึ่งสุดท้ายไม่สำหรับตัววาวนะไม่ได้มีผลอะไรมาก
อืม
แต่แค่พยายามตามเรื่องที่เขาพยายามดึงเราไปอ่ะพยายามให้มันมีอารมณ์ร่วมกับการที่ถูกดึงไปตามเรื่องตามราวอ่ะ
อืม อืม
มันจะรู้ได้เองอ่ะเพราะว่าอย่างตัวละครบางตัวที่เราจำชื่อเขาไม่ได้เหมือนตัวร้ายอ่ะ
อืมอืม
แต่เราก็ยังจำหน้าเขาได้
คือข้อดีคือหนังเรื่องนี้ตัวละครไม่เยอะต้องบอกไม่เยอะ
เออใช่
ไม่เยอะเลยตัวหลักๆที่มันดำเนินเรื่องจริงๆเส้นหลักของมันอ่ะมันมีไม่เยอะหรอกไอ้ตัวประกอบที่เดี๋ยวก็โดนยิงตายเดี๋ยวก็มาโดนซ้อมอ่ะไม่ต้องจำอะไรเลยมันไม่มีผลกับชีวิตกับเรื่องเลย
อ่า อ่า เหมือน อืม อย่างน้องเฟอร์เดลากูนของเราก็มาแค่ซีนเดียวเท่านั้นแหละ
ไม่ถึงห้านาทีเลยมั้งไม่รู้ว่า trailer เนี่ยน่าจะนานกว่าที่ออกในจริงอีกมั้งเนี่ย
เออ จำ จำชื่อเขาไม่ได้ด้วย
ในหนังชื่อบาบาร่า
เออแต่มันก็ไม่เป็นไรอ่ะมันก็
อืม มันไม่เป็นไรอ่ะอืมนั่นแหละ
เออถ้าเรามองข้ามไอ้ส่วนนั้นไปอ่ะสิ่งที่ได้กลับมาคือความมันแบบเพราะไอ้ด้วยด้วยความที่มันแบบตัดเร็วๆอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
หนูเลยรู้สึกว่ามันตื่นเต้นตลอดเวลาเลยอ่ะมันแบบฉึบฉับฉึบฉับฉึบฉับแล้วมันก็มันมันมากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืมอืม
คือถ้าไปดูแบบไม่ต้องคิดอะไรมากว่าทฤษฎีนี้มันหนึ่งสองสามสี่อ่ะแล้วดูตามเรื่องไปเรื่อยมันจะ
อืมอืมอืม อืมอืม
มันจะมันแล้วมันจะระทึกแล้วมันก็จะแบบมันจะเกิดคำถามมันจะแบบ
ใช่ใช่
curious ตลอดเวลาแล้วมันก็จะมันก็สนุกนะมันก็อินอยู่แต่ด้วยความที่มันเหมือนแบบเพราะว่ามันเร็วมากอ่ะมันเลยเหมือน
อืม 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 มันเร็วหรืออ่านซับไม่ทัน
เออจะไม่ โทรศัพท์ก็ตัวเล็กจิ๋วๆหน่อยเออแต่ว่าไม่เป็นไรเออมันก็เลยทำให้เพราะความเร็วอ่ะมันเลยทำให้เราไม่ได้จุ่มกับความรู้สึกนั้นนานๆอ่ะ
ซับก็ตัวเล็กนะ iMac เป็นตัวเล็กนิดนึง อืม อืม
มันเลยเหมือนไม่ค่อยได้อินกับอารมณ์มาก
อืม
อืมแต่ถ้านับความมันความอะไรก็ โอเคได้อยู่
ก็ได้อยู่
มันและระทึกและแปลกประหลาดใจว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกับความเป็นภาพยนตร์เออ
อืม หนังแบบนี้ใช่ไหมอืม สาย Nolan แล้วกันสาย
ใส่โนแลน
Nolan แล้วกันก็ต้องบอกว่าเออชอบก็คือพอเราด้วยความที่เราชอบหนัง Nolan แล้วก็เราก็รู้วิธีการทำของหนัง Nolan แล้วก็การเล่าเรื่องของหนัง Nolan เนาะ
เขารู้ทุกอย่างหมดเลยอ่ะหมั่นไส้
ว่าต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตมาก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 
อ่าฮะ
แล้วว่าคิดตรรกะความเป็นเหตุเป็นผลน่ะ
อ่าฮะ
ที่มันควรจะเกิดขึ้นน่ะถ้าเป็นคนคิดแบบนั้นตลอดเวลามันจะจับจุดได้แบบ เห็นวิแรกแล้วใช่เลย
อือหือ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ Nolan อ่ะทำให้ดูง่ายที่สุดเรื่องหนึ่งแล้วถ้าในแบบ ถ้าในตามตามที่คนที่ดูเรื่องแรกนะ
โอเค อือฮะ
ใช่ใช่โดยรวมก็ติดตามกับฉากแอคชั่นมากเพราะว่าเอาตรงๆไม่คิดว่า
อือหือ
Nolan ทำฉากแอคชั่นดวลตัวต่อตัวได้ดีขนาดนี้ การใช้ปืนยิงกันหรืออะไรเงี้ยที่แบบเหนือจินตนาการแบบ Inception อย่างเงี้ยมันก็แบบ
อืม
มันก็มันก็เป็นอีกแบบนึงมันคือการแค่ใช้โลกอีกแบบนึงเฉยๆแต่นี่โลกแบบใหม่ที่มัน มันดูยากไปหมดในการดูและการทำอ่ะมันแบบมัน
มันเหมือนกับว่ามันเป็นอีกก้าวหนึ่งที่แบบพอถึงเราจะคิดตาม
คิดไม่ได้หรอก
มันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
เพราะมันเหนือสามัญสำนึกของคนไง
เออจริง
เพราะเราไม่ชินกับการเห็นภาพย้อนหลัง
เออเออ
อืมลองลองเห็นลองเห็นคนเดินย้อนหลังตลอดเวลาเราจะรู้สึกประหลาด
แล้วเป็น
ลองลองไปฝึกดูว่าถ้ามีคนคือที่ที่บ้านหรือใครก็ได้เดินย้อนหลังให้เราดูทั้งวันเราจะรู้สึกมันประหลาดแต่ถ้าเราอยู่กับมันสัก
อืม
สักปีสองปีมันคงชินอ่ะ
มันประหลาดมากที่การย้อนหลังกับการอยู่แบบปกติอ่ะมัน
ใช่ มันสวนทางกันแล้วมันอยู่ด้วยกันได้
มัน attack กันอยู่อ่ะ
ใช่โดยเฉพาะฉากการที่ต่อสู้กันนะแบบเป็นไปได้ไง
เออ
ได้อรรถรส
อีกแบบหนึ่ง
แบบใหม่ใน ในสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในวงการหนังแล้วกันมัน
จริง
มันไม่เคยมีสิ่งนี้เกิดขึ้น
จริงไม่ว่าจะแบบหนังอวกาศหนังอะไรทุกอย่างอะความล้ำอะ
อืม ใช่ใช่ ยิ่งหนังย้อนเวลาพอมาเทียบนะไม่มีใครเห็นแบบนี้เด็ดขาดไม่มีอืมมัน
ใช่ มันคือมิติใหม่
มิติใหม่ของการสร้างหนัง
มาก งั้นถ้าตัดส่วนของ production ออกไปการแสดงเป็นไงบ้าง
โหที่เหนือความคาดหมายเลยอ่ะคือโรเบิร์ตแพตติสัน
โอ้
คือแบบ คือแบบก่อนหน้านี้ทุกคนมีคำถามกับเขามากว่าแบบเขาจะเป็นแบทแมนได้หรือเปล่าใช่ป่ะแล้วเขาแอคชั่นยังไงคือเราอ่ะเคยดูหนังเรื่อง
โอ้ตายแล้ว อืม อืม
Lighthouse มาก่อนซึ่ง Lighthouse อ่ะโรเบิร์ตก็แบบได้รับคำชมมากได้
เราไม่ได้ดู
รางวัลรางวัลมาเป็นหนังขาวดำนะถ้าแบบใครมีโอกาสไปหาดูซะเรื่องนี้
อือหือ
เขาแบบเหนือความคาดหมายแบบ
มาก คือด้วยความที่เราอ่าน
มากมาก
gossip ของของเขาใช่ป่ะโรเบิร์ตเขาจะมี
อืม
conflict ในตัวเองตรงที่ว่าเขาไม่ชอบบทที่เขาต้องไปเล่นเป็นเอ็ดเวิร์ดคาเลนอะเพราะว่าคนติดภาพความเป็นแบบ
อืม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  twilight ของเขา
Twilight เป็นแบบหนังโรแมนติกใช
หนุ่มเจ้าสำอางผิวเปล่งปลั่งสะท้อนแสง
่ มันเลย ก็เลยทำให้เขาพยายามแบบจะฉีกตัวเองออกจากทุกบทที่จะเป็นไปได้อะ
อืมอืม อืม ใช่ใช่
แล้วพอแบบเขามาพิสูจน์แล้วอะในเรื่องเรื่องเนี้ยลืมจ้ะลืมเอ็ดเวิร์ดพ่อแวมไพร์หน้าใสไปเลย
อืม อืม จริงๆแล้วโรเบิร์ตอ่ะเป็นคนที่แสดงหนังดีมากๆนะถ้าใครมีโอกาสไปดูหนังเก่าๆที่เขาเล่นระหว่างทางก่อนนะผม
อืม งั้นอย่าเพิ่งเชื่อมาดูเรื่องนี้
ไปดูเรื่องนี้ก่อนแล้วจะแบบ
แล้วจะรู้
เขาแบบมีเสน่ห์ดึงดูดแบบมาก
โอ้มา ก เสน่ห์ที่มันดูธรรมชาติ
ใช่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 
แต่ก็เท่แต่ไม่ได้วางมาก
อืมอืม
มันพอดีมากอะ
ความรู้สึกคือมีเสน่ห์มากกว่าตอนเป็นเอ็ดเวิร์ดคัลเลนอีกอะ
มาก
คือเอ็ดเวิร์ดคัลเลนมันคือมีเสน่ห์เพราะว่าความ special ของของร่างกาย ability ในร่างกาย
ability บทบทที่ส่งให้พระเอกเท
ที่ส่งให้เป็นพระเอกพระเอก
่ ใช่
แต่เรื่องนี้คือแบบเขาใช้ความเป็นตัวเองแบบ
เฮ้ย แต่เรื่องนี้ก็บทส่งให้เป็นพระเอกมากเลยนะหนูอ่ะชอบชอบนิวมากกว่าตัวพระเอกอีกอ่ะ
อืมอืมก็จริงก็จริง คือด้วยความที่ว่าไอ้พระเอกอ่ะมันมันเป็นตัวละครหลักก็จริงแต่ว่าด้วยความเป็นสายลับด้วยมั้งวิธีการสื่อสารอะไรของมันหรือแบบวิธีคำพูดของมันนะมันอาจจะไม่ได้แบบ ลึกซึ้งหรือว่าเราอินง่ายๆเหมือนนิวอะไรเงี้ยแต่นิวอ่ะใช้ความเป็นกึ่งสายลับในตัวเองแล้วก็แบบมีความเป็นมนุษย์
อืมอืม แล้วเขามีความลึก ลึกลับซับซ้อนบางอย่าง
ใช่ใช่การการมีความลับในตัวเองอ่ะมันดูมีมิติมากกว่า
เออมันดูมีมิติใช่ใช่
มากกว่าการที่พระเอกอ่ะไม่รู้อะไรเลยแล้วไปหาเอาข้างหน้า
อืมอืม
คือพระเอกเป็นคนที่เหมือนอารมณ์แบบพุ่งเป็นเส้นตรงตลอดเวลา
ไปหนึ่งสองสามสี่
ใช่แต่นิวจะมีหนึ่งสองแต่ฉันเก็บสามสี่ไว้แต่เรามีห้าแล้วอะไรเงี้ยคือนิวจะเป็นบุคคลแบบนั้นเสมอ
อือฮะ พระเอกก็ดีนะคิวบูพระเอกก็ก็ดีมีความเป็นธรรมชาติมาก
อืม ดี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  โหความแอคชั่นของพระเอกอะต้องบอกว่าสมจริงสมจัง มากนี่นะ
มันจะต่างกับหนังสายลับทั่วๆไปที่เราจะรู้สึกได้ว่ามันมี blocking เบาๆ
อืมอืมอืม อ่าแต่แบบ
มัน blocking อยู่แล้วแต่มันรู้สึกว่าเออจริงดิ
มัน ก็คง real จริงจริงเออ
อ่าแล้วเขาก็ไม่ได้ดูต้องเท่อะ
ใช่ใช่ด้วย
ไม่ได้บูแล้วต้องเท่อะ
อาจจะเพราะว่าด้วยความที่ตัวเขาอะไม่มี physical หรือแบบ body เหมือน ศูนย์ศูนย์เจ็ดเหมือนแดเนียลเครกที่แบบบึกใหญ่แล้วแบบเป็นคนที่แบบต้องฆ่าคนได้แน่ๆเลยแต่เขาเป็นแบบเหมือนคนทั่วไปมีกล้ามเนื้อแบบคนทั่วไปมันเลยดูจริง
อืม เออมันจริง
นิวอย่างเงี้ยก็คือโรเบิร์ตใช่ป่ะเขาก็มีสัดส่วนที่ดูเป็นมนุษย์ เขาไม่ได้มีความที่แบบมีกล้ามโต มีแบบโอ้โหเนี่ยเหมือนมนุษย์เดอะร็อกอย่างเงี้ยที่แบบคนทั่วไปทำไม่ได้คือเขาก็เป็นคนทั่วไป
อืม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  อืมอืมอืม เออเพราะการเลือก cast แบบนี้มั้งมันเลยทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างมันมันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอะ
ใช่ใช่ จริงได้ ใช่เพราะว่า
แล้วไปเอาความล้ำอย่างอื่นมาแทนเรื่องการ reverse เข้ามา
ถูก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  คือถ้าเราเอาทุกอย่างมันไม่จริงไปหมดเลยอะความอินของหนังมันก็จะหายไปเนาะก็ต้องยอมรับว่า Nolan อะหาเทคนิคหรือ
อืม
cast คนมาดีดีมากๆดีมากๆ
ดี ดีดีจริงแล้วทุกคน
โดยเฉพาะโดยเฉพาะผู้หญิงตัวสูงๆมันมีเหตุผลในการ cast มากๆใช่น้อง
น้องแคทของเรา
cast ของเรามันมีเหตุผลในการ cast มากๆว่าทำไมต้องเป็นคนนี้เพื่อใช้ในจังหวะแบบไหนเงี้ยต้องแบบต้องไปดูถึงจะรู้ว่าทำไมเขาถึงต้องเอาคนนี้มา
ให้เดาดีกว่าว่าคิดว่าเหตุผลอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะมากกับการเลือกน้องแคทมานะคะคิดว่าคือซีนไหนลองคอมเมนต์มาดูว่าคิดว่าเป็นซีนไหนที่เรารู้สึกว่าเลือกมาเพราะซีนนี้ชัวร์ๆถ้าคนที่ดูแล้วอ่ะถึงจะรู้
อืมอืมคนนี้มาเล่น ใช่ใช่ ใช่ใช่อินเดียว เออแล้วถึงจะรู้ใช่เพราะมันอยู่ใน trailer
แล้วเป็นไงเรื่อง sound
ถ้าเคยเคยดูดันเคิร์หรือแบบ Dark Knight หรืออะไรเงี้ยที่ Nolan เคยกำกับมาก่อน Interstellar เงี้ยเขาจะใช้ชื่อฮันซิมเมอร์ซึ่งดังมากดังมากๆเพลงเขาจะมีแบบเอกลักษณ์มากๆ
อืม อืม
พอด้วยความที่เขาไม่อยู่ในโปรเจกต์เนี้ยทุกคนก็จะคิดว่ามันจะไหวเพราะว่าคนอื่นมาแทนอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
แต่แบบเรื่อง sound ประกอบพอไปดูหนังจริงๆแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ได้เป็นรองกว่าฮันซิมเมอร์เลยอ่ะมันแบบ
มันก็ดีนะก็โอเคก็โอเค
มันดีมันดีแล้วมันเข้าแล้วมันอินมากแล้วการใช้ sound จังหวะเพลงมันแบบ ถูกต้องมันถูกต้องมันถูกต้องมากๆ
ระทึก เออมันเหมาะสมเออ
ถูก แล้วแต่ว่าการแอคชั่นแอคชั่นอ่ะก็ Nolan ยังเป็นเหมือนเดิมนะคือบางแอคชั่นก็ไม่มี sound นะ เอฟเฟกต์ล้วนหมัดล้วนเสียงล้วนก็คือยังมีความแบบเป็นโนแลนอยู่ดิบๆอยู่ใช่ก็ต้องยอมรับว่าเทคนิคการคิดการอะไรเงี้ยก็ยังเป็นสิ่งที่
ดิบดิบ อืม
Nolan เก็บไว้ ทำเป็นของตัวเอง
มาฟังใน Breaking Track จริงๆก็รู้สึกว่ามันก็เท่นะแล้วพอไปรู้อีกทีหนึ่งคือใครคะเป็นคนทำใช่
เท่เท่ เพลงประกอบหลักคือทราวิสสกอต ซึ่งก็คือคนทำ Black Panther
ซึ่ง Black Panther อ่ะมันมีความแบบมันมีความเท่มันมันเอาฮิปฮอปมาใส่อ่ะ
อืม ใช่จำได้ไหม
แล้ว
Black Panther คือการเอาฮิปฮอปใช่ป่ะผสมกับชนเผ่า
ชนเผ่า <laughs> แล้วมันก็เท่อยู่ดีๆก็เท่ว่ะ
ซึ่งแบบ ได้ไงวะ แล้วทุกคนก็ฟังกันแบบโอ้ my god คือฟังกันทั้งบ้านทั้งเมือง
เออ เราไม่ได้ฟังเพลงจากหนังเรายังฟังเลยเรื่อง Black Panther อ่ะถือว่าดีมากเรื่องนี้ก็ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกัน
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่ ดีดีติดหูติดหูติดหู
อืมมันเข้ามันเข้าดีอะ
ก็ ก็ซื้อซื้อไปฟังแล้ว
ฮะซื้อ
ซื้อในมือถือแล้ว
ซื้อแล้ว
Apple
ซื้อแล้ว
ใช่ โอเคตัดตี
อืม
ถามว่าหนังเรื่องเนี้ยเหมาะกับใครและไม่เหมาะกับใคร
ถ้าในแง่มุมของคนที่แบบดูหนังธรรมดาอย่างเรานะ
อืม
เหมาะกับใครบ้างเหมาะกับคนที่ชอบความเร้าใจความมันเป็นที่ตั้ง
อืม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  อืมอืมอืม
เออ
ชอบแอคชั่น
ชอบชอบแอคชั่นมันไม่ได้แอคชั่นมากอะแต่มันมีความแบบ
อืมอืมอืมเป็นแอคชั่นที่ที่แบบแอคชั่นแบบ Amazing อืม
Amazing อะใช่คนที่ชอบความใหม่ไม่ได้ไม่ใช่หนังที่จำเจเหมือนเดิมอะการหลุดออกจากกรอบได้
อืม คนชอบหนังสายลับได้ไหม คนชอบหนังสายลับได้อืม
เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันจะมีความสายลับการฉกชิงของ
อืม
การชิงไหวชิงพริบ
อืม
แล้วก็ความล้ำของเวลา
อืม
ใครที่แบบดูอเวนเจอร์มา หรือว่าดูหนังเกี่ยวกับการท่องเวลามา
ย้อนเวลามา
แล้วอยากมาดูอีกแบบหนึ่ง
ก็ เออเออเออ
อยากลองมาตื่นเต้น
อีกแบบรสชาติใหม่
ใช่หรืออยากลองมาทดสอบทฤษฎีแปลกๆเกี่ยวกับเวลามาเหมาะกับคนที่ชอบหนังเกี่ยวกับทฤษฎีเวลาและฟิสิกส์
ๆอืมอืมอืม อืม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 
อือหือมาดูเหมาะกับคนที่ชอบไปคิดต่ออะ
ชอบไปคิดต่ออ่ะ
เหตุผลหนึ่งสองสามสี่จะเป็นยังไงบอกได้เลยว่าคิดไม่รู้จบ
อืม แต่หนังมันเคลียร์ของมันนะเคลียร์แต่ไม่ได้แปลว่าคิดต่อไม่ได้นะคือหนังมันยังแบบมีปลายทางให้ไปทางอื่นต่อ
ใช่ อืมอืม อืม
อืม
ส่วนความไม่เหมาะกับใครนะเหรอว่าว่ามันเรื่อง Tenet ไม่เหมาะกับคนที่ชอบเสพดราม่า
อ๋อเออเออ
พอด้วยความที่พระเอกเป็นสายลับแล้วมันมี mission ของมันอะแล้วมันเอาความ
อืมอืม
reverse มาเกี่ยวข้องอะ
อืมอืม
มันหนักมากอยู่แล้วอะมันไม่สามารถเอา
อืมอืมอืม เอาอารมณ์มาใส่เพิ่ม
เอาดราม่าไปใส่เพิ่มได้ถึงแม้เขาจะพยายามใส่ระหว่างพระเอกกับน้องแคทอะ
อืมอืมอืม
ให้มันดูเหมือนแบบว่า
อ้าวไม่ใช่พระเอกกับนิวเหรอ
พระเอกกับนิวด้วย
<laughs>
แต่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพระเอกกับแคทไงที่ว่าแบบ
เออพระเอกกับแคทใช่
แคทจะเป็นตัวที่ทำให้พระเอกแบบวอกแวกเสมออ่ะซึ่งบางทีเราไม่ได้อินมากเพราะว่า
อืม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  อืม
อย่างที่บอกไปอ่ะเพราะความเร็วมากอ่ะมันทำให้เราจุ่มกับความรู้สึกนั้นไม่ได้นานอ่ะเพราะมันไม่ได้แช่อยู่กับความรู้สึกนั้นมันเลยแบบเอ้าไปแล้วเหรอเอ้า
อืม อืมอืม
ยังไม่ได้เศร้าเลย
แต่ถ้าอีกมุมมองนะถ้ามองคิดดีๆพระเอกอะเป็นสายลับ
ใช่
สายลับอะต้องไม่มีอารมณ์
เออนั่นก็คือที่สุดของเขาแล้ว
ที่สุดของเขาแล้วในการที่เขาเปิดเผยอารมณ์เขากับแคทได้ขนาดนั้นนะ
เออเปิดเผยความเป็นห่วงนั่นก็คือความ
ใช่
make sense แต่มันก็จะต่างจาก
นี่คือความ make sense นะ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด หรืออะไรที่มันจะมีเรื่องผู้หญิงมาเกี่ยวข้องอ่ะมันจะมีความดราม่าอะไรบางอย่างอ่ะแต่อันนี้คือความดราม่าจะค่อนข้างน้อยหน่อยแล้วก็มันจะมีตอนตอนจบที่เขาพยายามจะทำให้มันมีความซึ้งอ่ะแต่ด้วยความที่มันเร็วมากอ่ะแล้วก็
โอ้โหอันนั้นมันคนละเรื่อง อืมอืม อืมอืม น้อยน้อย อืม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  อืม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 
เราไม่สามารถเชื่อมโยงได้ในทันทีตั้งแต่ตอนแรกมันก็มีนะแต่มันก็คือเร็วมาก
แต่เชื่อไหมว่าจริงๆแล้วถ้าใครเป็นคนดูหนัง Nolan นะจะรู้ว่า
นางก็รู้หมด
รู้ตั้งแต่แรกเลยว่าซีนเนี้ยมันจบยังไงอะไรยังไงตั้งแต่แรกแล้วแบบเราจะมีอารมณ์ร่วมกับหนังแบบตั้งแต่แรก
อ่า ใช่ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เหมาะคนต่อมาก็คือคนที่ไม่ชอบหนังที่ตัดเร็ว
คนที่ดูหนังซับซ้อนยาก
ๆเออคนที่ไม่ชอบอะไรซับซ้อน
อืม ซับซ้อน ใครที่เหมาะเหรอ ก็อย่างที่หนูบอกอะว่าคนแบบ ชอบดูหนังซับซ้อน อืมชอบดูหนังแบบยอมรับเปิดเรื่องดูอะไรใหม่ๆชอบเปิดใจตัวเองดูหนังใหม่ๆตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็ควรไปดู
อือหือ
อืมหนังดีแหละยังไงก็คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแน่นอนเพราะเราอะขนาดดู
อือหือ
iMax เจ็ดสิบ มิลยังรู้สึกแบบ หนังบัตรราคาเท่าไหร่ก็จ่ายได้มันคุ้มมากๆชอบแบบบู๊ล้างผลาญอะไม่ได้
เออ
เออบู๊ล้างผลาญแบบ เอาปืนมายิงไล่กันจบยิงปุ้มพระเอกชนะแต่เวลตัวร้ายตายอะไรอย่างเงี้ยนะตรงๆอ่ะก็คง
คนคนที่ชอบดูหนังง่ายๆต้นกลางจบเป็นหนึ่งสองสามหนังที่ย่อยง่ายๆ
คงยากอยู่ อืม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  อืมอืม
มีจุด conflict ให้เศร้าแล้วก็มา happy ending อะไรอย่างนั้นอะหนังเรื่องนั้นจะไม่ใช่แบบนั้นจะไม่
อืมอืม ไม่ใช่สไตล์คุณแน่ๆ
จะไม่ตอบโจทย์คุณแน่ๆใช่ไปได้ถือว่ามันถ้าไม่ได้คิดอะไรมากนะ
ไม่ตอบโจทย์คุณแน่ๆใช่ใช่ หรือหรือหรือถ้าแบบรอไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ใช่ป่ะแล้วเขามีอย่างเมเจอร์หรือ
มัน
เอส เอฟ ที่เขาจะมีบัตรลดราคาวันพุธอะไรเงี้ยแล้วคุณแบบไม่ใช่ทางไปลองดูวันนั้น วันพุธที่ลดราคา
ได้เออใช่ใช่ใช่
จริงบัตรร้อยกว่าบาทเองเป็นทางเลือกที่ดีนะ
เป็นทางเลือกที่ดี เป็นทางเลือกที่ดี
ไปลองดูไปลองดูรับประสบการณ์ใหม่ๆชอบไม่ชอบไม่รู้ไปลองรับประสบการณ์มันเป็นประสบการณ์
อืม
experience ที่ต้องไปลอง
ที่เหมาะอีกเรื่องหนึ่งก็คือคนที่ชอบดูหนังที่มีรายละเอียดเยอะๆอะ
เออ
เราต้องการเก็บรายละเอียดอะไปเลยค่ะ ไปดูเชื่อว่าดูรอบเดียวอะไม่พอหรอก
อืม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  คนที่ดูแบบข่าวแอตลาสได้อะไรเงี้ยไปดู
<laughs>
จริงจริงจริง
เก็บให้หมดเลยนะ
เก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดดูรอบเดียวให้ได้เก็บให้หมดนะ
เออ
<laughs> ไม่เหมาะเลยคือคนที่เสพหนัง Nolan แล้วไม่สนุกอะ
เรื่องที่ผ่านๆมาใช่ไหม
ใช่ ก็ใครไม่เหมาะอีกเหรออืมเด็กๆก็ไม่น่าจะเหมาะ
เออเด็ก
เด็กๆเด็กๆคงถ้าเอาตรงถ้ามันเรทแบบ อะไรนะเรทสิบสามอ่ะก็ต่ำกว่าสิบสามก็ไม่ควรดูจริงๆอะ
ๆอืม
มันน่าจะ พ่อแม่น่าจะอธิบายให้ลูกไม่ได้ด้วย
ใช่ขนาด
มันซับซ้อนซับซ้อนระดับหนึ่งถ้าพ่อแม่
ต่ำกว่าสิบห้าก็ยัง ก็ยังยากเลยเออเหนื่อยเออยังหน่วงอยู่เลยอ่ะ
ยังเหนื่อยๆอ่ะยังเหนื่อยๆใช่ยังเหนื่อยๆยังหน่วงๆใช่ คนชอบคนชอบพวกเทคนิคการถ่ายทำอะ
อ่าใช่
ซี จี อ่ะแน่นอนมันต้องมี ซี จี ทุกเรื่องเดี๋ยวนี้พูดถึง ซี จี อ่ะก็แบบ ก็เป็นเรื่องเบเบอ่ะแต่ชอบเทคนิคมากกว่า
แต่เรื่องเนี้ย เรื่องนี้ค่อนข้างจะใช้ ซี จี น้อยจะเน้นในเรื่องของการถ่ายทำมากกว่า
ถูกถูกถูกจริงๆอ่ะเราดูไม่ออกด้วยซ้ำไปว่าไหนถ่ายปกติถ่ายไม่ปกติถ่ายยังไงถ่ายอะไรเงี้ย
เอออะไร ใช่เพราะฉะนั้นต้องไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำซึ่ง
อืม ใช่แล้วก็ดูคลิปที่มัน reverse
เราจะมี เราจะมีคลิปหน้านะเดี๋ยวไปติดตามกันว่า
ใช่
จะเป็นยังไง
อืมเราจะมานั่งดูเรื่องหลังถ่ายทำด้วยกัน
แล้วเราก็จะมา spoil กันอีกอย่างหนึ่งก็คือความอลังการความซื้อเครื่องบิน มาชนตึกนั้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่
และความระเบิดตึก
เครื่องบินจริงๆเครื่องบินจริงๆลำใหญ่มากอืมใส่นั้นนะระเบิดเล่นนะ
แบบ reverse เออ เออ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบความแบบ อลังการ
อืมอืมเหมาะ
ชอบความเสียหายเยอะๆก็ก็เหมาะก็โอเคนะ
อืม ก็ Dark Knight ระเบิดอะไรนะระเบิดโรงพยาบาลใช่ป่ะ อันนี้ก็มาระเบิดเครื่องบิน
เครื่องบินและตึก
อืม ใช่ใช่ไม่รู้เอาต่อไปก็จะระเบิดอะไรอีกนะ
ที่อีกอย่างที่เหมาะ ก็คือคนที่ชอบดูอะไรที่มันมีปริศนาความสงสัยเยอะๆต้องการที่จะแบบ
อืมอืม
ไขปัญหาว่ามันคืออะไรต้นสายปลายเหตุคืออะไรอันเนี้ยเหมาะเลย
อืมอืม อืม
คิดไปเลยระหว่างดูอะคิดไปให้จบ <laughs> แล้วว่าดูเฉลยอะไม่มีทางที่คุณจะนึกออกเลยว่าแบบเฉลยมันคืออะไรอะ แต่ไม่ต้องห่วงสุดท้ายเขาก็จะมาเฉลยให้ในเรื่องมันตัดจบในเรื่องอยู่แล้ว
อืม จริงจริงจริง
อ่ะถ้างั้นสำหรับการดู Tenet นี้มีคำแนะนำอะไรไหมเพราะว่ามีคนกลัวเยอะเหมือนกันว่าแบบอาจจะรู้เรื่องไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อ โอเคด้วยความที่ Nolan อ่ะมันก็ทำหนังที่เกี่ยวกับทฤษฎีใช่ป่ะเรื่องอื่นๆของ Nolan ที่ทฤษฎีเนี่ย ถ้าเทียบกับเรื่องเนี้ยเรื่องนี้ถือว่าแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย
อืม
ไม่ต้องเอาทฤษฎีมาจับมากด้วย
อืม
ไม่จำเป็นต้องอิงทฤษฎีด้วยซ้ำไป
อืม
ในเรื่องมันจะบอกอยู่แล้วว่าเราจะต้องผูกกับอะไรเช่นหลักกงหลักการอะไรเงี้ยเบาๆไม่ต้องติดคิดมากด้วยซ้ำไป
อืมฮึ
แต่ว่าเราก็อิงกันในเรื่องได้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ถึงบอกว่า ดูง่ายมากๆของ Nolan
เพราะฉะนั้นคำคำแนะนำในการดูเรื่อง
เป็นเรื่องหนึ่งที่ดูง่าย
Tenet ก็คือใจเย็นๆแล้วก็ดู
ปล่อยใจด้วยอ่ะเออ
ดูไปตามเส้นเรื่องที่เขาให้มา
ดูไปตามนั้นน่ะ อืมแต่อะไรจับไม่ถูกปล่อยไป
พยายามเหมือน ใช่
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
ก็แค่เดินตาม Nolan แล้วก็ตัวละครทุกอย่างไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายเขาจะพาเราไปถึงจุดหมาย
อืม อืมอืม
และเขาจะตอบทุกคำถามที่เรามีในใจได้เอง
อืมอืมอืม
ไม่จำเป็นต้องแบบโหไปซีเรียสกับทฤษฎีแล้วก็แบบเฮ้ยแบบนี้มันไม่ใช่ปะวะแล้วมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เพราะทฤษฎีมันเป็นแบบนี้อย่าเพิ่งไปซีเรียสกับทฤษฎีนั้น
อืม อืมอืมอืม พอเขาเฉลยทฤษฎีแล้วจะอึ้ง
เออเราจะอึ้งเอง
เราจะอึ้งเราจะอึ้งเอง
มันจะอยู่ เหนือทุกความคาดหมายและความคิดทุกอย่าง
เขาเขาจะล้างด้วยตัวเขาเองอยู่แล้ว
แล้วก็สำหรับการไปดู Tenet ในครั้งนี้นะคะ เราถือว่าโชคดีมาก
มาก มากมาก
เพราะว่าอะไรเราเป็นกลุ่มท้ายๆที่ได้ดู Tenet แบบเจ็ดสิบเมล
เจ็ดสิบมิลใน iMax ที่ Siamparagon นะ
ที่ Paragon
อืมอืมซึ่ง
เพราะว่าปัจจุบันนี้ได้มีการประกาศมาแล้วในวันที่ สามสิบ สิงหาเป็นต้นไป
ใช่
จะไม่มีการฉาย Tenet
แบบ เจ็ดสิบ มิล แต่ไม่รู้จะกลับมาอีกเมื่อไหร่นะ แต่ว่าเขาประกาศแล้วว่าเขาจะฉายแบบดิจิตอลไปแล้ว
อือหือซึ่งไอ้เจ็ดสิบมิลนี่ดีกว่าอย่างอื่นยังไงคะ
จริงๆต้องบอกว่า เจ็ดสิบ มิลอ่ะ มันต้องเล่าก่อนว่าหนังทุกเรื่องอ่ะ ส่วนใหญ่จะถ่ายด้วย สามสิบห้า มิลลิเมตรเนาะ ลองคิดดูว่า เจ็ดสิบ มิลแปลว่าอะไร มันก็คือ double ของ sizing ฟิล์มที่มันเก็บถ่าย
อือหือเพราะฉะนั้นเราจะเห็นมุมมองที่แบบ
กว้างมาก
มันกว้างแล้วมันก็ใช้คำว่าเต็มอิ่มอ่ะ
กว้างนี่ไม่ใช่แบบแค่แนวนอนนะ มันคือแนวตั้งด้วยนะ
ใช่เพราะฉะนั้น
มันเก็บแบบทุกแนวให้เราเลย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันกระทบมาด้วยนั่นก็หมายความว่าเราจะไม่มีพื้นที่ในการใส่ซับข้างล่าง
อืมอืมอืม
ซับที่เกิดขึ้นเลยจะเป็นอยู่กลางเฟรมอ่ะ
กลางเฟรมอ่ะ อืม
ใช่แล้วก็ด้วยความที่เขาไม่อยากให้ซับเนี้ยมันกวน
อืม
ภาพในภาพยนตร์อะเนาะ
อืม
เขาก็เลยใส่ซับที่มันตัวเล็ก
ตัวเล็ก
แล้วเราก็โชคดีซึ่งเราไปดูรอบที่มันปรับมาแล้ว
ถูกต้อง
ก็ถือว่าโอเคนะ
อืมด้วยความที่บอกว่าหนังตัดเร็ว
อย่างเร็ว
มันเพราะฉะนั้นวิธีการอ่านอ่ะ มันก็อ่านยากแต่เอาจริงๆ
การฟังช่วยได้มากอืม
ช่วยได้มากช่วยได้มากประโยคภาษาพูดภาษาอังกฤษเนี่ยถ้ามันอ่านซับไม่ทันฟังไปเลยภาษาอังกฤษ
อืมอืม
โอเคเขาใช้ภาษาอังกฤษบางคำที่มันยากนะ แต่แบบบางคำยากๆก็ไม่ต้องไปเข้าใจมันก็คือทฤษฎีแหละ
เออใช่
มันคือทฤษฎีที่เขาพูดแหละไม่ต้องเข้าใจมันก็ได้
ใช่
เราอยากรู้ว่าให้คะแนนกันเท่าไหร่ดีกว่า
อืม
มาสำหรับคนที่ไม่ใช่แฟน Nolan ก่อน
สำหรับคนที่ไม่ใช่แฟน Nolan แล้วก็ดูทั้งหนังที่ย่อยง่ายๆหนังตลาดแล้วก็หนังที่ย่อยยากก็ดูบ้างถ้าเต็มสิบให้แปดดาวเลย
อืมอืม อืม โว้
เยอะ
เยอะ
เราให้กับเรามองข้ามไอ้เรื่องแบบการเสพดราม่าไปเลยอะ
อืม
เรารู้สึกว่าสิ่งที่มันให้ในเรื่องของการคิดล้ำในเรื่องของการ reverse ขนาดเนี้ย
อืมอืมอืม
ความแบบต้นสายปลายเหตุความเป็นเหตุเป็นผลของสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ความอรรถรสของความบู๊แล้วก็ซีนต่างๆที่มันยากมากที่จะหาคนคิดแบบนี้ได้อะเรามองข้ามทุกอย่างเว้ยไม่สนใจอะไรแล้วอะ
อืม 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 คน คนคิดอะว่าคิดได้แล้วนะ คนทำนี่ว่ะ ทำยังไงวะ
เออมันทำยังไงเนี่ยมันจะเกิดคำถามนี้ตลอดเวลาแล้วทำยังไงถ่ายยังไงแสดงยังไงอย่างเงี้ย
คือในเรื่องอะตอนที่หนังอยู่ในโรงใช่ป่ะก็มองหน้ากันตลอดว่าทำได้ยังไงแล้วแบบโอ้ยโอ้ยตลอดเวลาทั้งเรื่องแบบ
เออมันโอยจริง
ฉากไคลแม็กซ์ต่างๆแล้วแบบโอ้ยได้ยังไงทำยังไงแล้วแบบโอ้ยเออคืออย่างเงี้ยทั้งโรงอะแบบ
อืม อืม
ก็จะมีเสียงซึ้งแซดแบบโอ้ยตลอดเวลา
อืม ใช่เพราะฉะนั้นเราให้แปด เพราะความแบบความ ความหวือหวาและความแบบ
อืมอืม
ความว้าวตรงนั้นอะ
อืมอืม
เออมันได้
ถ้าเทียบกับหนังเรื่อง Nolan เรื่องอื่นๆนะ
Nolan เรื่องอื่นๆเนาะ อย่างเช่น Interstellar เราก็ชอบแต่มันคนละแบบเลยอะ
อืม โอ้คนละ feeling
มันคนละ feel อะอันนั้นมัน
เทียบไม่ได้เลยนะ
มันเทียบไม่ได้เพราะว่าความที่เรื่องนั้นอะมันดึงความดราม่าของพ่อลูกอะ
คนละ feel อืมอืม
ความสัมพันธ์ความรักที่มันจะต้องกำหนดด้วยเวลาเวลาที่เขาต้อง travel ออกไปข้างนอกอะแล้วเวลามันแบบมันยาวนานมากจนแบบมันแทบจะข้ามช่วงอายุของคนหนึ่งคนไปเลยอะ
อืม อืม อืม
มันโหมันบีบหัวใจอะอันนั้นมันคือการดราม่ามากแต่สิ่งเนี้ยมันไม่ใช่การดราม่ามันคือ
อืมอืมอืม อืม ไม่มี
ความระทึกความสงสัย ความแบบต้องการที่จะอยากหาคำตอบจากมันอะ
อืมอืมอืม
มันเพียงพอแล้วอะกับแปดคะแนนตรงเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องไม่ต้องเสพดราม่า แค่เสพแค่ความสงสัยแค่นี้พอแล้วอะจบอะ
อืม
ให้แปดคะแนนค่ะ
ถือว่าเยอะโอเคสำหรับแฟน Nolan ไม่ต้องมีคำพูด
เกลียด
มันชัดอยู่แล้วเอามาแบบกี่เดือนกี่ปี
โอ้มีหลายฉากมากที่อยากเมาท์มอยกันเอาไว้ไปต่อคลิปหน้านะคะเป็นคลิปที่เราจะมานั่งดูเบื้องหลังการถ่ายทำแล้วเราก็จะมา
ถูก อืม
spoil กันให้มัน
แหลกลาน จะมาเล่าแบบทุกฉากว่าตรงนี้มองยังไงคิดยังไงควรดูอะไร
ๆอือฮึโอเคถ้างั้นติดตามเราที่คลิปหน้าแต่ก่อนที่จะไปคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณ
เล่าแบบนั้นเลยอะ
ดูรู้เรื่องหรือเปล่า
ใช่แล้ว
แล้วก็ให้หนังเรื่องนี้กี่คะแนนนะคะเต็มสิบ
อืม จริงหรือหรือใครได้ทัน
คอมเมนต์
iMac นะเจ็ดสิบมิลนะมาเล่าให้ฟังหน่อย
เออเออเออใช่
อืมอืมอืม
บอกหน่อยว่าดูเจ็ดสิบมิลแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกเหมือนเราหรือเปล่าซับเล็กหรือเปล่า
อ่าฮะ โอเคมาคอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้ว
ใช่
ใครที่ชอบคลิปเราก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้เราหน่อยเนาะอืม
สับตะไคร้ อืมโอเค
โอเค
ไว้เจอกันเราใหม่ใน
คลิปต่อไป
ลิงกับลิง
ลิงกับลิง
ใช่ลิงกับลิงในลิงกะลิง
ใน Lingering <laughs> โอเคไปแล้ว
บาย
บา ย
เย้